คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเกษตรกรบ้านเรามีเยอะนะครับ แต่ว่าธุรกิจภาคการเกษตร
ครับ
เมื่อเทียบกับสัดส่วนจำนวนของเกษตรกรแล้ว
อืม
ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ วันนี้พามาดูความสำเร็จของธุรกิจการเกษตรนะครับ
ครับ
ที่ชื่อว่าจรัลฟาร์มครับที่เขามีการเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงไก่นะครับ เป็นฟาร์มรายใหญ่ของที่จังหวัดเชียงรายเลย
อืม
ประสบการณ์เนี่ยสั่งสมจากรุ่นสู่รุ่น
ครับ
ท้ายสุดความสำคัญส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนที่มีบสยช่วยค้ำประกันนั่นเองนะครับไปดูความสำเร็จของธุรกิจนี้กันครับ
พื้นที่กว่า สามร้อยห้าสิบ ไร่ในตำบลดอยงามอำเภอพานที่เชียงราย ท่ามกลางสระน้ำขนาดใหญ่ล้อมรอบสำหรับเลี้ยงปลานานาชนิด ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของจรัลฟาร์ม ซึ่งดำเนินกิจการมาเกือบ สี่สิบ ปีแล้ว นับตั้งแต่คุณจรัญชัยองค์การ รุ่นพ่อที่บุกเบิกการเลี้ยงปลาในฟาร์มแห่งนี้ จนกระทั่งถึงทายาทในรุ่นที่สอง สืบทอดธุรกิจการเลี้ยงปลา ทั้งปลาบึก ปลานิล ปลาหมอและปลาเทพา ส่งขายไปทั่วภาคเหนือ รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาและลาวด้วย โดยพัฒนาการเลี้ยงปลาให้ดีขึ้น ทั้งด้านเทคนิคการเลี้ยง หรือการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในฟาร์ม รวมทั้งการตลาด จนสามารถขยายฟาร์มเลี้ยงปลาได้อย่างต่อเนื่อง กลายเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงปลาบึกในเชิงพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ และยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมให้เกษตรกรในอำเภอพาน หันมาเลี้ยงปลานิล จนสามารถก่อตั้งสหกรณ์ประมงพาน ส่งปลานิลขายไปทั่วภาคเหนือ ซึ่งเฉพาะฟาร์มแห่งนี้ผลิตปลานิลออกสู่ตลาดได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละสองตัน ดร.ทิติพงศ์ผู้บริหารจรัลฟาร์มรุ่นที่สอง ซึ่งเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรุ่นพ่อ ต่อยอดสู่การบริหารอย่างเป็นระบบ ยอมรับว่า ธุรกิจการเกษตรนั้นมีปัจจัยเสี่ยงมากมาย การขยายกิจการจึงต้องค่อยเป็นค่อยไป และไม่ใช่เรื่องง่าย
ธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจทางด้านการเกษตรเนี่ย มันมีความไม่แน่นอนค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ทั้งเรื่องวัตถุดิบเองก็ปริมาณวัตถุดิบที่มีหรือว่าราคาก็แล้วแต่เรื่องแรงงาน แล้วก็เรื่องตลาด เรื่อง สิ่งแวดล้อมต่างๆ เกื้อหนุนกับการทำการเกษตรหรือไม่อะไรเงี้ย
ผู้บริหารจรัลฟาร์มในรุ่นที่สองยังบอกอีกว่า สิ่งสำคัญนอกจากจะเชี่ยวชาญในธุรกิจที่ทำแล้ว การจะประสบความสำเร็จได้ ต้องอาศัยเงินทุนให้ทันกับโอกาส จะช่วยให้ต่อยอดธุรกิจได้เร็วขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.ตอบโจทย์นี้ได้ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อ เมื่อหลักทรัพย์ไม่พอ บสย.ช่วยค้ำประกันให้
แต่ถ้าไม่มีเงินทุนปุ๊บก็จะทำอะไรไม่ได้เลย นะครับ ถ้าเราจะรอเก็บเงินสะสมเงิน เวลาเปลี่ยนไปนะครับสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปแล้วโอกาสนั้นก็อาจจะไม่กลับมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบสย.ก็จะให้ทำให้โอกาสที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถที่ทำให้เป็นจริงได้สามารถที่ทำกำไรได้
จรัลฟาร์มจึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จในการทำธุรกิจสินค้าเกษตร ซึ่งต้องอาศัยผู้บริหารที่มีความเข้าใจการพัฒนาสินค้าอยู่ตลอดเวลา พร้อมๆกับการหาตลาด และการลงทุนในจังหวะที่เหมาะสม จึงจะทำให้ธุรกิจเดินหน้าได้อย่างมั่นคง ทีมข่าวศูนย์ข่าวภาคเหนือสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน